เดี๋ยววันนี้มาจัดงานมีดตามโจทย์ของลูกค้าให้แล้วกันนะครับเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยติดต่อมาหาผมบอกว่าอยากจะได้มีดหมอที่เป็นงานแท้ทันยุคนะครับแล้วก็อยากจะได้เป็นมีดที่มี character ด้วยนะเขาอยากได้แบบว่าที่มันเป็นแบบพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มกันป้องกันนะไปโรงแรมไปนอนพักบางทีผีอำต่างๆเนี่ยมันก็ป้องกันได้ นะครับวันนี้ผมก็เลยจัดให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวหาให้เลยเนาะสำหรับ น้องที่ติดต่อเข้ามานะครับผมเอาแบบราคาไม่ข้าม 2,000 พอนะครับอย่างนี้น่าจะแบบสะสมได้ง่ายกว่านะครับ จะเป็นรุ่นไตรมาสปี 2564 แบบนี้ที่ผมแนะนำนะครับจะมีอยู่2รุ่นอย่างเงี้ย 1,700 ก็ได้ครอบครองแล้วแบบเนี้ย 1,900 นะก็ได้ครอบครองเช่นกันนะครับทั้งสองเนี่ยเป็นการปลุกเสกในวาระเดียวกันเพียงแค่ว่าต่างกันเรื่องของรูปทรงแล้วก็ดีไซน์นั่นเองนะครับมาเริ่มจากเล่ม 1,700 ก่อนเลยแล้วกันนะครับไซส์ขนาดนี้เนี่ยเป็นขนาด 2.5 นิ้วแล้วก็ไอ้ที่ว่า 2.5 นิ้วนี่คือใบมีดอย่างเดียวนะถ้ายาวรวมเนี่ยประมาณ 5 นิ้วมันพกพาได้ง่ายกว่าเวลาไปพักที่โรงแรมต่างๆนะครับใส่กระเป๋าเสื้อยังไหวเลยแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวคือไม่ได้มีคลิปเหน็บให้ ทีนี้เนี่ยบริเวณด้านนอกนะครับไม้เนี่ยจะเป็นไม้มะค่าแต้ ก็จะเป็นไม้ดำนะครับเนาะเสาศาลาหลังเก่าของหลวงพ่อที่มันเกิดไฟไหม้นะครับแล้วส่วนที่คงเหลือเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังก็เลยนำกลับมาทำเป็นวัตถุมงคลนะครับแล้วปลอกที่ใช้นะครับผมจะเป็น ปลอกแบบสามกษัตริย์นะครับถักขึ้นรูปแล้วก็ทำการตีให้แบนๆเนาะนะแล้วก็เอามาทำเป็นแหม่รัดนะครับซึ่งก็สวยดีนะทีนี้เนี่ยดูที่ใบมีดครับ ที่ผมบอกว่า รุ่นนี้เนี่ยจะมีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือมันเป็นมีดไตรมาสก็จริงครับแต่อักขระที่ใช้ในการตอกนะครับมันจะมีความพิเศษนะครับอย่างเช่นตรงปลายจะเป็นยันเถาะนะครับยันเถาะตรงนี้เอาไว้กันพวกสายเหนียวสายคงกระพันที่อะไรต่างๆนานานะครับที่เขาจะทำร้ายเราเนี่ยตรงนี้ป้องกันได้นะครับเนาะ นะเป็นโค้ด นี่คือดูเก๊แท้ดูจากตรงนี้เลยนะครับดูตรงโค้ดพัด100เนี่ยนะฮะ ก็เป็นไตรมาส2564นะครับตรงนี้เนี่ย ตามตำนานก็คือจะเป็น เขาเรียกว่าพระคาถาโลกวิทูนะหรือว่ารู้แจ้งเห็นจริงนะครับจะอยู่ในบทพระคาถาตรงนี้นี่เป็นบทย่อแล้วตรงนี้จะเป็นยันนะซ่อนหัวนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นครูบาอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นยันของหลวงพ่อเทศนะฮะ ตรงนี้จะมีการตอกอักขระเป็นติติอุมินะครับยันใบพัดของ หลวงพ่อพัดที่ทำขึ้นมาเนี่ยจะประกอบไปด้วยมะอุอะหรือมะอะอุนั่นเองนะครับตรงปลายเนี่ยเป็นยันนะหรือชาซึ่งในเล่มนี้เนี่ยมีความโดดเด่นก็คือด้วยความที่เป็นมีดหมอ ของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับที่ประกอบไปด้วยยันครูบาอาจารย์ที่คุ้มกันลูกศิษย์ลูกหา ที่มีวัตถุมงคลนะครับพอได้ครอบครองปั๊บเนี่ยมันก็จะเกิดฤทธานุภาพนะฮะเวลาใครทำคุณไสยใส่หรือผีจะมาหลอกต่างๆเนี่ยครูบาอาจารย์เขาจะ มาคุ้มครองนะครับนี่คือตามความเชื่อนั่นเองนะครับเนาะนี่ก็คือน่าสนใจนะครับแล้วก็แท้ทันยุคนะครับโค้ดเล่มนี้ก็คือจะโค้ด990นะครับมีการจัดสร้างทั้งหมด999เล่มนะ ก็ถือว่าแท้ทันแล้วก็จับต้องได้ง่ายกว่าในรุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับผมจะเหลืออยู่แค่เล่มเดียวเล่มนี้นะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นทรงปลาหมอครับปลุกเสกในวาระเดียวกันเลยครับจะสร้างทั้งหมด999เล่มนะครับผม เนี่ยนะ ตรงด้ามเนี่ยจะเป็นทรงแบบหัวบัวนะครับหรือ ท้ายแหลมนั่นเองนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์เนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะแต่ว่าทรงเนี่ยเป็นปลาหมอนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นทรงที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบนะจะเป็นเขาเรียกว่าปลาหมอเล็กถ้าเป็นปลาหมอใหญ่จะเป็นปี2561นะครับอันนี้เป็นปี2564นะครับเนาะยันเหมือนกันเดะเลยคุ้มภัยครับเวลาไปอยู่โรงแรมเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราเหนื่อยวันไหนที่เหนื่อยๆเพลียๆมากๆแล้วเราจะนอนพักเนี่ยนะครับวันนั้นเนี่ย ร่างกายเราจะอ่อนแอพวกสิ่งที่ไม่ดีมันอาจจะเข้ามาแทรกแซงได้แต่มันไม่สามารถเข้ามาสิงสู่ได้แต่มันจะมาแทรกแซงทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพกไปที่โรงแรมเนี่ยดันออกมาให้เห็นอักขระของหลวงพ่อเดิมก็ได้ครับแบบนี้หรือให้เห็นอักขระของหลวงพ่อเทศก็ได้นะครับแบบนี้เนี่ยคือสบายใจหายห่วงนะครับเนี่ยนะไม่กล้าเข้าใกล้นะครับผีไม่กล้าเข้าใกล้ ครับผมก็แบบนี้ผมมีอยู่ประมาณ5เล่มนะครับถ้าได้สนใจก็ 1,900 บาทนั่นเองนะครับก็สนใจติดต่อที่ 063-130-5304 ครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับหรือ add Line มาที่ @924icql0 นะครับใครไม่ทันดูตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอได้นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับถ้าอยากได้ของแท้รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับสามารถติดต่อมาที่บ้านมีดครูอ๋อได้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ